สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลายๆท่านคงจะเจอปัญหาคล้ายๆกันนะคะว่าต้นไม้ที่เราซื้อมานะคะ ตอนที่เราไปเลือกจากร้านมาเนี่ย เรามักจะเลือกต้นที่สวยที่สุด แต่เวลาเอามาวางไว้ที่บ้านเรานะคะ สักพักหนึ่งเราก็จะพบว่าต้นไม้เริ่มเฉานะคะ หรือว่าแคระแกรนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสในการศึกษาเกี่ยวกับต้นไม้นะคะ จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับต้นไม้ไม่กี่เรื่องเท่านั้นเองนะคะ ที่ถ้าเราได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้แล้วนะคะ จะทำให้เราสามารถที่จะดูแลต้นไม้ให้ต้นไม้เนี่ยสวยงามนะคะ สร้างความสดชื่นให้กับเรานะคะ ดีไม่ดีเขาสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเราได้ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้อยากจะนำมาฝากประมาณสักสี่เรื่องนะคะ เรื่องแรกเลยจะเป็นเรื่องของวัสดุปลูกค่ะ ต้นไม้แต่ละชนิดต้องการวัสดุปลูกที่แตกต่างกันนะคะ และในแต่ละวัยนะคะ บางทีเราจำเป็นที่จะต้องมีการเปลี่ยนวัสดุปลูกให้กับเขาด้วยนะคะ เรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่องของแสงแดดค่ะ ต้นไม้แต่ละชนิดชอบแสงแดดที่แตกต่างกันนะคะ เรื่องที่สามนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของน้ำค่ะ ต้นไม้แต่ละชนิดต้องการน้ำที่แตกต่างกันนะคะ และวัสดุปลูกที่เราเลือกนะคะ ก็จะสัมพันธ์กับน้ำที่เราให้กับเขาด้วยนะคะ เรื่องที่สี่จะเป็นเรื่องของการขยายพันธุ์ค่ะ เพราะต้นไม้บางชนิดนะคะ เราไม่จำเป็นต้องสนใจเรื่องของการขยายพันธุ์ก็ได้นะคะ เขาก็จะอยู่กับเราได้นานๆ แต่ต้นไม้บางต้นนะคะ เราจำเป็นที่ต้องเข้าใจในเรื่องเกี่ยวกับอายุและการขยายพันธุ์ของเขาด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อเขาเติบโตสวยงามไปได้สักพักหนึ่งนะคะ เขาจะออกต้นใหม่ขึ้นมานะคะ และเราจำเป็นที่จะต้องมีการตัดแต่งแยกขยายนะคะ เพื่อให้ต้นเดิมอยู่ได้ต้นใหม่เติบโตต่อไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ลองติดตามดูนะคะ ว่าเราควรที่จะต้องเข้าใจต้นไม้ในแต่ละชนิดที่เราปลูกเนี่ยอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวัสดุปลูกก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ เพราะว่าวัสดุปลูกเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะ ถ้าเราเข้าใจในเรื่องวัสดุปลูกนะคะ เรื่องต่อๆไปก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วนะคะ